ปรับสมดุลตัวละครกลางซีซั่น WARABLAZE เข้ามาสู่ช่วงกลางซีซั่นแล้วนะครับผมสำหรับการปรับสมดุลตัวละครวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามีตัวอะไรปรับกันบ้าง และแน่นอนว่าก็มีแต่หน้าเดิมๆเพราะตัวละครมีแค่นี้มาเรามาดูกันตัวแรกกันดีกว่านะครับผมนั่นก็คือ Tempest Tempest เนี่ยจะปรับตรง Ultimate เท่านั้นนะครับผมซึ่ง Ultimate ก็เหมือนเดิมครับ EED EED ทั้ง2โหมดเนี่ยจะมีการปรับระยะเวลานะครับผมปรับลดลงจาก 25 วิเหลือ 20 วิ แล้วก็ในโหมด Operation เนี่ยหลังจากชุบตัวเองแล้วครั้งหนึ่งในการชุบครั้งถัดไปเนี่ยจะเพิ่มระยะเวลาเพิ่มอีก 1 วิทุกๆครั้งที่ชุบใหม่นะผมโดยเข้าใจง่ายๆก็คือทุกครั้งที่ชุบด้วยตัวเองนะผมจะเพิ่มระยะเวลา 1 วิเพิ่มได้มากสุด 15 วิก็คือตายครบ 15 ครั้งก็เพิ่มอีก 15 วิครับผมก็จากปกติก็ประมาณเกือบโอ้โหหลายวิอยู่ก็เกือบครึ่งนาทีฮะผมกว่าจะชุบได้มาต่อไปครับผมก็เป็น Raptor Raptor เนี่ยจะมีการปรับค่อนข้างเข้าใจง่ายครับผมก็ปรับอยู่นิดนึงก็เพิ่งมาแป๊บเดียวก็โดนปรับแล้ว skill โดรนนกนะผมเพิ่มขนาด hitbox แล้วก็ตัวนกเนี่ยจะมีเลือดน้อยลงนะผมทำให้โดนยิงนัดเดียวก็ร่วงแล้วในโหมด Warfare ระยะการเตือนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก 30 เมตรเป็น 90 เมตร Wing Cam Ultimate นะผมก็ศัตรูเนี่ยจะสามารถทำลาย Wing Cam ได้ง่ายขึ้นหลังจากสแกนครั้งที่3เนี่ยก็จะสามารถพังได้นัดเดียวนะผม EMP ใน Warfare ลดเหลือ 1 ลูก ลูน่า โอ้โห กว่าจะปรับธนูไฟฟ้าใน Warfare รัศมีการช็อตเนี่ยลดลงจาก 5 เมตรเหลือ 4 เมตร จำนวนลดลงจาก 3 ลูกเหลือ 2 ลูก และในโหมด Warfare เนี่ยธนูไฟฟ้าเนี่ยจะมี cooldown ที่เพิ่มขึ้นจาก 40 วิเป็น 50 วิ Sineva มึงโดนทุกรอบเลยฟักโดยการปรับของ Sineva เนี่ยจะเป็นการปรับในโหมด Op เท่านั้น เพราะงั้นใน Warfare มันก็เกณฑ์อยู่เหมือนเดิม ปรับ ulti นะผมรอบนี้ยาวด้วย เปอร์เซ็นต์การลด damage ลดลงจาก 30% เหลือ 10%เมื่อเปิดโล่จะทำให้ความคงทนของชุดเกราะเนี่ยกินน้อยลง 50% ทำให้ชุดเกราะเนี่ยแตกยากขึ้น ถ้าโดนไฟฉายโดน skill ของตัวละครเนี่ยจะทำการหมุนโล่ช้าลง มีการปรับเงื่อนไขการใช้งานใหม่นะผมก็จากเมื่อก่อนเนี่ยลดการรี stamina 50% ของ stamina ตัวละคร หลังจากถือโล่ไป 90 วิเนี่ยก็จะกลายเป็นลดการรี stamina 100%ไม่มีการเพิ่มแล้วก็มีแต่ลดลดลดแล้วก็มีการลด speed การเดินอีก 30%หลังจากถือโล่ไปแล้ว 90 วินาที อันนี้โดนหนักอาการหนักของแท้ ก็จะมีการปรับประมาณนี้นะครับผมสำหรับการปรับสมดุลตัวละครในกลางซีซั่นนะครับผมก็แป๊บเดียวเองเข้ามากลางซีซั่นแล้วสำหรับซีซั่น WARABLAZE เนาะก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะลองเอาตัวละครพวกนี้ไปลองเล่นดูก็สามารถไปลองได้นะครับผมจัดเลยครับลองเลย